5 วิธีคิดของคนรวยที่ไม่ค่อยมีใครรู้ค่ะ ข้อ 1 เลยคือ คนทั่วไปนะคะคิดที่จะออมเงิน แต่คนรวยเน้นสร้างรายได้ค่ะ 2. คนทั่วไปนะคะมองการเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวว่าเป็นความเสี่ยง แต่คนรวยนะคะมองเห็นเส้นทางสู่ฐานะที่มั่งคั่ง คนทั่วไปนะคะมองเงินด้วยสมการเส้นตรงที่ว่าทำงานได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ ถ้าอยากได้เงินเพิ่ม ก็แค่เพิ่มชั่วโมงในการทำงาน แล้วคูณด้วยจำนวนเงิน ส่วนคนรวยค่ะ จะมองที่แนวความคิด โดยเฉพาะแนวความคิดที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับคนได้ และทำเงินจากเรื่องนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้ของคุณ สามารถที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้กับคน แล้วเมื่อคนได้รับการแก้ปัญหาด้วยความรู้ที่คุณมี มันจะสามารถสร้างเงินให้กับคุณได้ เพราะวิธีการนี้มันเกิดขึ้นจากการคุณไปสร้างผลลัพธ์ให้กับคน แล้วคนก็จะจ่ายเงินเมื่อเขาได้ผลลัพธ์นั้นขึ้นมานะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คนทั่วไปนะคะ มองหาเงินทองเป็นอารมณ์ แต่คนรวยจะมองด้วยเหตุผลเสมอ คนทั่วไปนะคะมักกลัวที่จะขาดทุน มักกลัวว่าจะเสียเงินเมื่อเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่คนรวยค่ะ จะมองว่าเงินเป็นเครื่องมือในการที่จะนำมาซึ่งทางเลือกและโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าให้กับเขาเสมอ ข้อ 4 คนทั่วไปค่ะ จะมีเป้าหมายอย่างเลื่อนลอย แถมยังเป็นคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง วันนี้ยังไม่เริ่ม พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม วันนี้ยังไม่พร้อม พรุ่งนี้ก่อนค่อยทำ แต่คนรวยส่วนใหญ่ค่ะ เขาจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเขาจะยึดมั่นกับเส้นตายของเป้าหมายที่เขาได้ตั้งไว้ คนทั่วไปนะคะ อาจจะลองทำอะไรหลายอย่างแบบสเปะสปะ แต่คนรวยจะจดจ่อและจริงจังกับธุรกิจเพียงอย่างเดียว ที่เขากำลังปลุกปั้นอยู่ในตอนนั้น และเขาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เขาประสบความสำเร็จตามเวลาที่เขาตั้งไว้ ข้อ 5 ค่ะ คนทั่วๆไปจะใช้ชีวิตเกินฐานะที่แท้จริง คนรวยนะคะบางคนและส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่รวยมากๆบางคนค่ะ ที่แสดงการใช้ชีวิตที่สุดหรู แต่ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบสุดหรูยังไง แต่มันก็สมกับฐานะจริงๆของเขา แต่คนรวยทั่วๆไปค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตที่ต่ำกว่าฐานะที่แท้จริง เราสังเกตดูไหมคะว่าบางคนไม่ได้มีเงินทองไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ใช้ชีวิตโอ้อวดเพื่อให้คนรับรู้ว่าตัวเองมีเงิน ใช้สอยอย่างเมามันไม่ประหยัดไม่ได้วางแผน เลยไม่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ กลายเป็นคนที่รวยอย่างแท้จริงได้ เราลองเอาวิธีคิด 5 ข้อของคนรวยไปลองปรับใช้ดูนะคะ พี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่า วิธีคิดของคนรวย แค่เราเรียนรู้ แล้วเราเอามาปรับ เราก็สามารถคิดแล้วรวยแบบพวกเขาได้ เพราะคนเราทุกคนในโลกใบนี้สามารถลิขิตชีวิตของเราให้เป็นแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ และพี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่าคุณทุกคนสามารถเป็นคนรวยได้ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ